โอเคในส่วนของวันนี้ครับ เราจะมาอธิบายในเรื่องของการง้างยิงธนู จุดแรกที่ผมจะอธิบายก็คือเวลาที่เราจะง้างยิงธนูเนี่ย ผมได้บอกไปในส่วนของคลิปพื้นฐานไปแล้วว่าการง้างเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ สิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ทีเนี้ย เวลาที่เราเล่นกับคู่ต่อสู้เนี่ยเราจะต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่าสถานการณ์ไหนเราควรจะง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานไหนสถานการณ์ไหนเราควรที่จะ ง้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าง้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน นะครับ คือการง้างเนี่ยการง้างธนูมันมีศิลปะ ที่เราจะต้องควรรู้นะครับ คือบางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเล่นโดยการที่เราง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดได้นะครับ คือถามว่าทำได้ไหม มันทำง่าย มันทำได้ครับในแง่ของทฤษฎี แต่ประเด็นก็คือว่าเวลาเราเล่นจริงอ่ะ บางทีเราจะกลายเป็นฝ่ายที่รับ ในบางครั้งในบางจังหวะ คือพูดง่ายๆว่าบางจังหวะเนี่ยเราอาจจะถูกยิงโดยที่เขากดเรามาบ่อยนะครับ การที่เราง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้เราเสียเปรียบในแง่ของเวลา ฉะนั้นเราควรที่จะรู้ด้วยว่าจังหวะไหนเราควรที่จะตั้งรับ หรือว่าจังหวะไหนที่เราควรที่จะ ยิงลุกนะครับ ซึ่งก็คือการยิงลุกยิงรับนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันดับแรกที่ผมจะอธิบายก็คือ การง้างธนูนะครับ ในสถานการณ์ที่เราได้เปรียบ อ่า สถานการณ์ที่เราได้เปรียบเนี่ยเราควรจะง้างในลักษณะแบบไหนโอเคนะครับ สถานการณ์ที่เราได้เปรียบเนี่ยหมายถึงสถานการณ์ที่ตัวเรามีเลือดนะครับ เยอะกว่าคู่ต่อสู้ สมมติว่าเลือดคู่ต่อสู้เนี่ย มีประมาณ อ่า สมมุติเลือดคู่ต่อสู้นะครับเขามีสอง เขามีสองนะ ในขณะที่เลือดของเราเนี่ยมียี่สิบเต็มนะครับ การง้างธนูเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสู้กับเขาเนี่ย เอาเป็นใน มันจะมีสามระยะนะ เวลาที่เรารู้กัน แต่ว่า คือเวลาที่เราเล่นกันใช่ไหมครับ แล้วเรารู้ว่าตัวเราได้เปรียบเนี่ย ถ้าเราง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะเสียเวลาในแง่ของการง้างนะครับ เพราะว่าเราต้องมาคอยง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด มันจะใช้เวลานาน แล้วถ้าเรารู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเลือดเหลือน้อย เราเนี่ย พยายามอย่าไปง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่อยนะครับ ให้ง้างแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแค่แรงการง้างแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ทำให้เขาตายได้แล้ว อ่า พอพอเห็นภาพใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่าง เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเมื่อลูกคู่ต่อสู้น้อยใช่ไหมครับ เราเนี่ยเวลาเราง้างยิงเนี่ย เราง้างยิงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาก็ตายแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเล่นเนี่ย แล้วเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วเรารู้ว่าตัวเรา มีเลือดที่เยอะกว่าคู่ต่อสู้เนี่ย เราสามารถที่จะ ยิงไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เพื่อให้ตัวเรามีระยะเวลาการยิงมากขึ้นนะครับ คืออย่างเช่น อ่ะ สมมุตินะเลือดเขาเหลือน้อย อย่างเงี้ย เราสามารถที่จะง้างยิงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเอาเวลาที่เราแทนที่จะง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราเอาเวลาที่เราจะง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเปลี่ยนเป็นเอาเวลาตรงเนี้ย มาเคลื่อนไหวมาหลบลูกธนูนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย ยิ่งได้เปรียบมากกว่าเดิมแล้วจะทำให้เรามีโอกาสแพ้น้อยมากนะครับสรุปในส่วนแรกนะครับก็ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาเลือดเหลือน้อยเนี่ยเราง้างไม่จำเป็นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้เราประหยัดเวลา นะครับและยิ่งในระยะใกล้ด้วยเนี่ยการง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีโอกาสแพ้ได้นะครับถึงแม้ว่าตัวเราจะได้เปรียบเพราะอะไรเพราะว่าตัวเราเนี่ยใช้เวลาน้อยนะใช้เวลา เพราะว่าตัวเราเนี่ยใช้เวลาเยอะกว่าคู่ต่อสู้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ เขาเป็นคนที่มีฝีมือ เขาจะใช้การสแปมของเราเพื่อแก้เกมนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้เปรียบแล้วเราพยายามสแปมเขาให้ได้มากที่สุดนะครับโดยเราง้างแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดละ หรือว่าง้างแค่แบบแค่เวลาที่เราเล่นอ่ะเราสกิดเราใช้นิ้วขวาเนี่ยกดสกิดเมาส์เนี่ยเราใช้กดแค่นิดเดียวพอนะครับน่าโอเคนะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยยิงเขาได้ง่ายมากกว่าเดิมเร็วมากกว่าเดิมและประหยัดเวลาแล้วก็เวลาที่เลือดเขาเหลือน้อยเนี่ย เนี่ยสังเกตนะเลือดสองเนี่ย เราง้างแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาสามารถตายได้เลยนะครับตามนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนต่อไปกัน ในส่วนที่สองนะครับเวลาที่เราจะเล่นกับคู่ต่อสู้เนี่ยเวลาที่จะเราง้างธนูใช่ไหมครับ เราไม่สามารถที่จะง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดแบบนี้ได้คือถามว่าในทางทฤษฎีเนี่ยมันทำได้ไหมมันทำได้ครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเราควรที่จะให้การยิงของเราเนี่ยมีศิลปะมากขึ้นด้วย โดยการที่จะทำให้การยิงของเรามีศิลปะมากขึ้นด้วยเราต้องอาศัยการผสมการยิงของเราให้เป็นในลักษณะคาดการณ์ไม่ได้หมายความว่าหมายความว่าสมมุตินะ จากที่เราเนี่ยยิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ ให้เราเนี่ยพยายามผสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้การยิงของเราเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็คาดการณ์ไม่ได้ ทีเนี้ยเราจะมาดูกันว่าเวลาเรายิงเนี่ยเราควรที่จะมีลักษณะยิงเป็นในลักษณะแบบไหนเพื่อให้เกิดศิลปะนะครับ เราจะเพิ่มศิลปะในการ หนึ่ง เพิ่มความหลากหลายในการยิงนะครับเป็นในลักษณะแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันคือเวลาเรายิงใช่ไหมครับเรายิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราเราต้องดูสถานการณ์เหมือนที่ผมได้บอกไปต้นคลิปใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยเวลาเรายิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราควรที่จะมีความหลากหลายด้วยอย่างเช่นจังหวะนี้เรายิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเราเห็นว่าเขาเคลื่อนไหวช้าลงเรายิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ เพื่อเป็นการที่ให้การยิงของเราเนี่ยไม่ ไม่มีการที่คาดการณ์ได้นะครับเพราะลองนึกภาพนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนึกภาพนะว่าสมมุตินะผมสู้กับเขาเนี่ย ผมง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แบบนี้ง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็มาง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกคือแล้วผมก็มาง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกคือมันจะเสียเวลาครับแต่ว่าถ้าเรา ยิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าง แล้วก็ยิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ยิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง มันจะทำให้ตัวเราของเราเนี่ยมีเวลาเหมือนที่ผมอธิบายไปในส่วนแรก ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกันก็คือมันจะทำให้การเล่นของเราเนี่ยหลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วทำให้การเคลื่อนไหวของเรา การหลบลูกธนูของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งก็คือส่วนแรกก็คือการเพิ่มความหลากหลาย จะทำให้เรามีศิลปะในการง้างยิงคู่ต่อสู้ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน โอเค เดี๋ยวผมจะสู้กับคุณท็อปสามนะครับ มาเดี๋ยวคุณสู้กับผมเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เดี๋ยวคุณดูผมนะ สังเกตนะครับว่าผมไม่ได้ง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ผมง้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ย เมื่อกี้นี้ผมก็ง้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สังเกตนะครับ แล้วผมจะง้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในจังหวะนี้ เดี๋ยวคอยดูนะ จังหวะนี้ เนี่ย อย่างจังหวะ อย่าง อย่างเช่นจังหวะที่เขาเนี่ยโดนเรายิงใช่ไหมครับ จังหวะที่เขาโดนเรายิงเนี่ย เราสามารถง้างแค่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เพื่อเป็นการที่สแปมเขาในจังหวะที่มันระยะเวลาเนี่ยมันถูกบีบนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเวลาที่เขาโดนเรายิงเนี่ย เขาจะกระเด็นใช่ไหม พอเขากระเด็นเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะ สมมติผมยิงเขา อ่า แล้วผมต้องมาง้างอีกรอบหนึ่งเพื่อยิงเขาอีกทีหนึ่งอ่ะ มัน มันจะเสียเวลาได้ แต่ว่าถ้าเรายิงง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขากระเด็นปุ๊บแล้วเรายิงง้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ลูกธนูเนี่ยเขาจะโดนเป็นสองเด้งแบบนี้เลยนะครับ ในเวลาที่เราเล่นจริงเนี่ย ผมก็เลยอยากให้เรามีศิลปะในการง้างลูกธนู เพื่อให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะอาศัยประโยชน์จากการที่เวลาน้อยเนี่ย เราสามารถสแปมเขาได้มากกว่าการที่เราพาพยายามง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้มันจะทำให้ตัวเรามีประโยชน์ในการยิงมาก โดยสรุปก็คือเวลาที่เรายิงใช่ไหมครับ เราง้างเนี่ย เราใช้เวลาหนึ่งวิ แล้วก็อีกหนึ่งวิในการยิงนัดที่สอง แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะยิงนัดแรกและนัดที่สองเราใช้เวลาแค่ ศูนย์จุดห้า วิ เห็นไหมครับว่าระยะเวลาเนี่ยเรามากกว่าเดิมจากการที่เราเนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เนี่ยเราใช้เวลา สอง วิ แต่ว่าการที่เราใช้ หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันจะทำให้ตัวเขาเนี่ยโดนเรายิงมากกว่าเดิมนะครับ พอมันเป็นในลักษณะเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยสามารถที่จะมีสภาวะจิตใจที่โดนกดดันได้มากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากๆในการที่เราเล่นจริง ฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากให้มีศิลปะก็คือว่าเวลาจริงเวลายิงอ่ะขอแค่เราไม่ต้องยิง pattern ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งก็ได้ แต่ว่าเราต้องที่จะดูว่าจังหวะไหนเราควรยิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จังหวะไหนเราควรที่จะง้าง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตามแล้วแต่เราคำนวณ เพื่อให้การยิงของเราเนี่ยประหยัดเวลาแล้วก็ยิงเขาได้มากที่สุดนะครับ มันจะช่วยทำให้รูปเกมของเราเนี่ยได้เปรียบ ส่วนที่สองนะครับ การง้างธนูเนี่ยเราจะ มาดูกันในส่วนของการง้างธนูในสถานการณ์ไหนที่เราควรใช้อีก สถานการณ์ที่สองก็คือสถานการณ์ตั้งรับนั่นเองนะครับ สถานการณ์ตั้งรับเนี่ยคือยังไง คือว่าในสถานการณ์ที่ตัวเราเนี่ย ง้างธนูแล้วเราเสียเปรียบเขานะครับ มันจะเป็นไง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่า เดี๋ยวคุณสู้กับผมหน่อย จะเห็นได้ว่าตัวผมเนี่ย คือต้องคอยหลบลูกธนูตลอดนะครับ ต้องคอยหลบลูกธนูตลอด เพราะว่าเขาเนี่ยยิงยิงยิงกดดันผมนะครับ แบบนี้นะครับ เราควรที่จะใช้การง้างธนูเนี่ยมาเป็นศิลปะในการตั้งรับ มาเป็นศิลปะยังไงก็คือแบบนี้ครับ อ่า อย่างเช่นเขายิงมาใช่ไหม เราก็เนี่ยง้างปุ๊บแบบนี้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้เราเนี่ยหลบลูกธนูได้ดีขึ้น มันก็เป็นการเพิ่มความหลากหลายในการเคลื่อนไหว ของเรานั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรายิง เวลาที่เจอสถานการณ์นี้ผมอยากให้เราเนี่ย ยิงจริงและยิงหลอกในบางครั้ง อ่า มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าสมมุติเขาเราโดนกดดันแบบนี้ใช่ไหม เขาจะไม่รู้หรอกว่าเราจะทำแบบเนี้ยไปนานเท่าไหร่ ให้เราอาศัยจังหวะแบบเนี้ยแหละ สมมุตินะ ผมยิง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อหลบลูกธนูเขาแบบนี้ใช่ไหมครับ พอเป็นอย่างเงี้ย แล้วผมก็มายิงจริงนัดนี้ที่ผมเห็นช่องว่าง อ่า อ่า ประมาณนี้ เห็นไหม จากที่เราเนี่ย เวลาเราหลบลูกธนูใช่ไหมครับ เราหลบโดยการ ดับเบิลยู เอ ดี ซ้ายขวา แต่ทีเนี้ยมันจะทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยมีความละเอียดน้อยลง ถ้าเกิดว่าเรา เอ ดับเบิลยู ซ้ายขวาอย่างเดียว ฉะนั้นเราควรที่จะมีการง้างธนูเพื่อเพิ่มความละเอียดในการหลบลูกธนูของเรา พอเราละเอียดมากขึ้นเนี่ย เราใช้การยิงไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย เข้ามายิงหลอก พอเรายิงหลอกเขาเนี่ย แล้วเราค่อยมายิงจริงในจังหวะที่เราเจอโอกาสแล้วนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่าเราจะอาศัยการง้างธนูเนี่ยเพียงเล็กน้อยนะครับ เรายิงเพียงเล็กน้อย เพื่อทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยมีความละเอียดมากขึ้น ซึ่งมันจะช่วยทำให้เราเนี่ย เอาประโยชน์ตรงเนี้ย ไปสู้กับเขาโดยการที่เราจะอาศัยจังหวะแบบนี้แหละ ก็คือยิงหลอกแบบนี้ แล้วก็มายิงจริงในจังหวะที่เราเห็นว่าเห็นสมควรที่จะยิงเขานะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจริงกันว่าสถานการณ์ที่เราโดนกดดันเนี่ยเราใช้การยิงหลอกยิงจริงเนี่ยเป็นในลักษณะไหนก็ผมไม่ได้ผมใส่เกราะเท่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมสู้กับคุณท็อปสาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคครับ คุณสู้กับผมได้เลยครับ สังเกตนะครับว่าเขาพยายามยิงผมมานะครับ ผมก็อาศัยการยิงหลอกนะครับ เพื่อเป็นการหลบลูกธนู อ่า แล้วผมก็ยิงจริงจังหวะเมื่อกี้นี้ อ่า อันนี้ยิงหลอกนะครับ อันนี้เราสู้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เผื่อ สังเกตครับว่าผมไม่ได้ง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ อ่า ผมอาศัยการยิงหลอกเพื่อ เพื่อหลบลูกธนูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่างกัน โอเคนะครับ อีกตัวอย่างผมไม่ได้ใส่เกราะด้วย โอเคนะครับ อันนี้เป็นในสถานการณ์เราโดนกดดันนะ แล้วเขาพยายามสแปมยิงเรามาเพื่อเอาชนะเรานะครับ ผมจะอาศัยการยิงจริงยิงหลอกเนี่ยเข้ามาหลบลูกธนู แล้วก็สร้างความกดดันให้เขาแทนนะครับ ก็คือว่าสร้างความงุนงงให้อีกฝ่ายนะครับ เพื่อเป็นการปั่นประสาทอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหมผมเขาจะคาดการณ์ไม่ได้นะครับ ว่าผมจะยิงจริงตอนไหน ยิงหลอกตอนไหน อันนี้ยิงหลอก ยิงหลอก ยิงจริง ยิงหลอก ยิงจริง ยิงหลอก นะเห็นไหมครับ พอเรามาผสมกันเนี่ย การยิงของเรามันจะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะ แม้ว่าเราจะเสียเปรียบนะครับ ก็ตามนี้นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ เราจะเอาศิลปะการง้างยิงเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในสถานการณ์อย่างที่สามก็คือ การแก้ทางการลอยยิงนะครับ คือยังไง คือในคลิปก่อนหน้าเนี่ยที่ผมได้บอกในส่วนของเทคนิคลอยยิงไปใช่ไหมครับ เทคนิคลอยยิงเนี่ยเขาจะยิงโดยการที่รอเป้าหมายสิ้นสุดการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ยิงดักณจุดนี้ อ่า เดี๋ยวคุณลองเดินมาจุดนี้หน่อย การรอยิงเนี่ยมันคือการที่เรารอคู่ต่อสู้นะครับ มาในจุดที่เราคาดการณ์ว่าเขาเนี่ยจะหยุด อ่า แบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมอ่า แต่ทีนี้เนี่ยในศิลปะการง้างยิงเนี่ยเราจะเอามาแก้ทางในสเต็ปรอยิงได้ คือยังไงก็คือว่าเวลาที่เราเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ เราจะเคลื่อนไหวโดยการที่เราจะหยุดแบบนี้ ถ้าเราเคลื่อนไหวปกติ มันจะทำให้เราโดนดักทางได้ แต่การที่เรามีศิลปะในการง้างยิงเนี่ยมันจะทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยเป็นในลักษณะ unpredictable ก็คือคาดการณ์ไม่ได้นั่นเอง พอมันคาดการณ์ไม่ได้เนี่ย ฝ่ายตรงข้ามเขาก็จะไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะต้องดัก จะต้องดักเราตรงไหนนะครับ อย่างเช่นนะ สมมุติแทนที่ผมจะเดินมาอย่างเงี้ย แต่ผมยิงหลอกแบบนี้ แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วยิงจริงแบบนี้นะครับ มันจะทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยมีมิติมากขึ้น แล้วการที่คู่ต่อสู้เนี่ยเป็นคนลักษณะรอยิงเก่งๆเนี่ยเขาจะสับสนได้ ซึ่งการที่เรามีศิลปะในการง้างตรงนี้มันจะเอามาช่วยในการดักทางได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ก็ผมจะจำลองสถานการณ์ว่าตัวผมเสียเปรียบนะ แล้วก็เล่นกับ top สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีเนี้ยผมจะให้คุณ top สามเราเล่นรอยิง เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการที่เราง้างแล้วเรามีศิลปะเนี่ย มันจะแก้ทางเทคนิครอยิงได้ยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เทคนิครอยิงเนี่ยมีวิธีแก้หลายหลายอย่างนะครับ แต่ว่าการง้างเนี่ย การง้างโดยการที่เรายิงจริงยิงหลอกเนี่ยมันเป็นหนึ่งในทักษะที่สามารถแก้เทคนิครอยิงได้ครับ สังเกตครับว่าผม นะเห็นไหมผม ง้างหลอกนะครับเมื่อกี้นี้ แล้วผมก็ เขาเขาดักมาตรงเนี้ยแล้วผมง้างหลอกเพื่อ เพื่อให้เขาสับสนนะครับ ว่าผมจะเคลื่อนที่ไปทางนั้นจริง ๆ หรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ผมแค่ง้าง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อให้การเคลื่อนไหวของผมหยุดช้าลง อ่า เห็นไหมเห็นไหมรูปเมื่อกี้นะถ้าผม อ่า เห็นไหมอ่า เดี๋ยวคุณท็อปสามหยุดหน่อยนะครับ ถ้าคุณไป ย้อนดูเมื่อกี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนผมเนี่ยยิงแล้วผมหลบอย่างเงี้ย มันทำให้ลูกธนูเนี่ย ผมหลบลูกธนูได้นะครับ เพราะว่าผมยิงหลอก แล้วมันทำให้ผมเคลื่อนไหวได้ง่ายกว่าเดิม แต่สังเกตนะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าไปย้อนดูนะครับ พอผมเคลื่อนไหวปกติโดยที่ไม่มีการยิงหลอกเข้ามาเข้ามาร่วมร่วมการเคลื่อนไหวด้วยนะมันทำให้ผมโดนยิงเลย อ่า พอพอเห็นความแตกต่างใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย นี่เลยเป็นวิธีการแก้เทคนิครอยิงนะครับ เพราะเทคนิครอยิงอ่ะเขาจะรอเราเคลื่อนไหวเสร็จ แต่การที่เรายิงจริงยิงหลอกเนี่ยมันทำให้การเคลื่อนไหวของเราเป็นในลักษณะคาดการณ์ไม่ได้ แล้วมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาเนี่ยคาดการณ์เอาไว้นะครับ แทนที่เราเดินมาตรงเนี้ย นะเรากระโดดมาปกติเราจะอยู่บล็อกนี้ แต่พอเรามีการยิงหลอกเข้ามาฟึบมันจะทำให้ตัวเราเนี่ย จากที่เราควรจะหยุดตรงเนี้ยเรามาหยุดตรงนี้แทน ซึ่งมันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเขายิงพลาด พอเขายิงพลาดปุ๊บเราก็มายิงจริงตอนที่เขายิงพลาดเลยสวนทันทีนะครับ เราก็ชนะเลย ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็นี่คือโอเค เมื่อกี้จะอธิบายครับว่าเป็นสถานการณ์ที่ผมเสียเปรียบ ในการยิงแต่ว่า นะครับ ก็ การง้างธนูเนี่ย ที่แตกต่างกันทำให้มาชนะได้นะครับ ยิงหลอกนะครับ แล้วก็ยิงจริงนะครับ ยิงหลอก ยิงจริง ยิงหลอก นะครับ ท่องเอาไว้นะครับ ยิงหลอก ยิงจริง นะครับไหมอ่า จริงๆลูกเมื่อกี้ผมควรหลบได้นะ แต่ว่า <laughs> เออเพลินไปหน่อย โอเค มากลับสู่เกม อันนี้ผู้เล่นระดับประเทศนะครับ แต่ผมปิดชื่อไว้เป็น Secret Person แล้วกัน อุ๊ย มัวแต่พูดนะครับ ขอใหม่แล้วกัน เมื่อกี้ขออภัยนะครับ ยิงหลอก ยิงหลอก ยิงจริง ยิงหลอก ยิงจริง เห็นไหม เห็นไหมครับ มันสร้างความกดดันได้ ยิงหลอก ยิงหลอก ยิงจริง เรียบร้อยนะครับ ยิงหลอก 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 ยิงจริง ยิงหลอก ยิงจริง ยิงหลอก ยิงหลอก เห็นไหมครับ เขา เขาจะงุนงงนะครับ อันนี้คือผู้เล่นระดับประเทศนะครับ ผมไม่ได้เอาแรนดอมมานะ ยิงจริง ยิงหลอก ยิงหลอก เนี่ย โชว์ให้ดูเลยนะครับว่า ในสถานการณ์จริงแค่มันช่วยยังไง เห็นไหม ยิงหลอก อ่า ฟึบ ยิงจริงนะครับ อ่า เรียบร้อย เห็นไหม เห็นไหม เขา เขากดดันนะครับ เห็นไหม เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเราจะยิงจริงยิงหลอกตอนไหนครับ แล้วเขาเป็นคนชอบใช้สเต็ปรอเลยนะครับ อันนี้คือผู้เล่นที่หนึ่งระดับประเทศเลยนะครับ ก็ปิดชื่อไว้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้เป็น Secret นะครับ Secret ยิง ยิงหลอก ยิงจริง ยิงหลอก ยิงจริง ยิงหลอก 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 ยิงจริง ยิงจริง ยิงหลอก แล้วก็ ยิงจริงเรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้ตัวอย่างสุดท้ายละ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาเปลี่ยนสเต็ปแล้วนะครับ เพื่อ เอ่อ ปรับตัวตามสถานการณ์ ถือว่าสม สมราคาครับ ที่เขาเป็นที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะเล่นงานผมยังไง อ่า เขาเลียนแบบผมนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับ เป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะครับ ถือว่ามีการพัฒนานะครับ เห็นตัวอย่างที่ดีแล้ว แล้วก็เลียนแบบ ถือว่าใช้ได้ครับ ผมค่อนข้างชอบคนแบบนี้ครับ คือ เราสามารถใช้แม่แบบคนสำเร็จได้ แต่ว่าต้องปรับให้เข้ากับตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยู่ อยู่กับที่เมื่อไหร่นะครับ นั่นคือจุดจบครับ ต่อให้เราจะเก่งก็จริงนะครับ แต่สุดท้ายเหนือฟ้ายังมีฟ้าครับ ฉะนั้นเนี่ย เราต้องปรับตัวให้เข้ากับบริบทตลอดนะครับ โอ้ แมตช์นี้ตึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ยิงหลอก ยิงจริง ยิงหลอก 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 ยิงจริง เรียบร้อยนะครับ ยิงจริงนะครับ เห็นไหม พอมันคาดการณ์ไม่ได้เนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ ยิงหลอก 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 ยิงจริงนัดนี้ อ่า เอ่อ ยิงจริง ยิงหลอก ยิงจริง อุ๊ย โห เมื่อกี้ไม่ทันได้ดู ตามนี้ครับในส่วนของตัวอย่างถือว่านัดเมื่อกี้นี้ครับนัดที่ผมเล่นเนี่ยเป็น นัดที่เป็นตัวอย่างได้ดี สำหรับคนที่เรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองนะครับในส่วนของตัวอย่างวันนี้ก็เท่านี้ โอเคนะครับในส่วนของวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับโดยสรุปก็คือส่วนแรกนะครับการง้างธนูเนี่ยเราควรที่จะง้างธนูในจังหวะที่เราได้เปรียบนะครับโดยการที่เราควรจะรู้ว่าจังหวะที่เราได้เปรียบเนี่ย เราไม่ควรที่จะง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ คือในในสถานการณ์ที่เลือดเขาเหลือน้อยๆแบบเนี้ยเราสามารถที่จะง้างแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็ตายได้แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยในจังหวะที่ตัวเราเนี่ยเป็นฝ่ายกดดันคู่ต่อสู้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่เราสามารถง้างแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เรายิงธนูได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีเวลามากขึ้น มันจะทำให้เราได้เปรียบ ในส่วนที่สองนะครับ การที่เรามีศิลปะในการง้างยิงเนี่ยเราก็จะเห็นได้แล้วว่ามันจะมีสามสถานการณ์หลักๆนะครับที่เราสามารถที่จะเอามาแก้ไขหรือว่าเพิ่มให้ตัวเราเนี่ยได้เปรียบในการเล่นมากขึ้นครับสถานการณ์แรกก็คือเราเพิ่มความหลากหลายในการยิงและการเคลื่อนไหวของเรานะครับจะได้เห็นได้ว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ยเราเคลื่อนไหวนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ยืนง้างอย่างเดียวแล้วก็รอยิงอย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะเคลื่อนไหวแล้วก็ยิงเขาในลักษณะที่ เราเพิ่มมิติ การยิงมากขึ้นนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือเราเอามาแก้ไขในสถานการณ์ที่เราโดนกดดัน อ่าเวลาสถานการณ์ที่เราโดนกดดันเนี่ยให้เราใช้ลักษณะการยิงที่คาดการณ์ไม่ได้นะครับเพื่อให้ตัวเราเนี่ย ไม่ถูกคาดการณ์ได้ง่ายแล้วเราก็สวนเขาในจังหวะที่เหมาะสม ในส่วนที่สามครับเราก็เอามาใช้ในส่วนของการแก้ทางคนที่ใช้สเต็ปรอยิงนั่นเองครับเพื่อให้ตัวเราเนี่ยคาดการณ์ไม่ได้นะครับในส่วนของการเคลื่อนไหวจะเห็นได้ตามตัวอย่างครับจะเห็นได้ว่าสามอย่างเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงเหมือนกันหมดนะครับซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยมาจากพื้นฐานของการที่เรารู้จังหวะว่าจังหวะไหนเราควรที่จะ ยิงหลอกยิงจริงง้าง สิบเปอร์เซ็นต์ ง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะต้องมาจากการประเมินสถานการณ์ล้วนๆนะครับว่าจังหวะตรงไหนเราควรที่จะแก้ไขยังไงนะครับพิจารณา องค์ประกอบตรงหน้ารวมไปถึงใช้ทักษะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารวมเข้ามาด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของวันนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าเวลาที่เราง้างธนูนะครับเราไม่ต้องง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะครับแต่เราสามารถที่จะดูด้วยว่าจังหวะไหนเราควรที่จะง้างกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เราจะใช้การยิงจริงยิงหลอกมาแก้ไขในแต่ละสถานการณ์ยังไงแล้วก็เพิ่มให้ตัวเราเนี่ยมีศิลปะในการเคลื่อนไหวยังไงนะครับก็ตามนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เด็ดขาด คือหลักการก็คือการไม่มีหลักการนะครับ เพราะการไม่มีหลักการเนี่ยทำให้เราคำนึงถึงบริบท และการที่เราคำนึงถึงบริบทเนี่ยจะช่วยทำให้เราเข้าใจว่าสถานการณ์ไหนเราควรที่จะแก้ไขแบบไหนนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ